สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์เดดไลท์กับนิทานก่อนนอนนะครับ อ่า โอเคครับ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกด dislike อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ทุกท่านที่เข้ามาคงจะเข้ามาเพราะว่านิทานสิบแปดบวกนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้อย่าเพิ่งกดออกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด dislike นะกรุณาฟังให้จบนะกรุณาฟังฟังฟังให้จบนะฮะ โอเคครับ โอ้ยพูดไม่ทัน โอเคฮะก็คือว่าผมจะมาเล่านิทานสิบแปดบวกจริงๆอ่ะแต่อย่าด่ากันนะ <laughs> โอเคฮะ <laughs> มีเด็กคนนึงครับ มีเด็กคนนึงอ่ะเด็กคนนึง เด็กคนนึงอ่ะ ใส่กระโปรงอ่ะใส่กระโปรงไอ้ นี่ก็คือโต๊ะอาหารนะครับอ่ะโต๊ะอาหารโอเค โต๊ะอาหารลำแรมไหมนะฮะมันเป็นแบบคลาสสิกอ่ะ ขาเด็กก็ลำแรมไปแล้วกันโอเคฮะ เด็กคนนี้นะฮะ <laughs> เด็กคนนี้นะฮะชื่อนี้นะครับอ่ะ วันหนึ่งนะฮะ แม่ครับ แม่ครับ แม่ยื่นมือมาฮะอ่าแม่ยื่นมือมา แม่เอากับข้าวมาให้ครับอ่าให้มาจานหนึ่งครับ นี่เป็นคนที่กินข้าวน้อยมากครับอ่าแม่บอกว่า นี่ ลูกกินได้เยอะนะลูก นี่บอกได้ครับแม่ จากนั้นนี่ก็ทำการ ตักฮะอ่าตักช้อนนะตักช้อนอะไรมึงอะตักข้าวครับอ่าตักข้าวขึ้นมากินนะโอเคฮะ สิบแปดบวกยังไงมาดูกัน <laughs> โอเคฮะคำแรกมาฮะหนึ่งคำครับสองคำครับสามคำ <laughs> สี่ห้าหกเจ็ดโอเคฮะ ไปถึงคำที่สิบแปดนะฮะโอเคนี่ก็คือนะฮะมันก็คือจะ ไม่ขำเหรอไม่ขำเหรอเปิดคลิปผีแม่งเลยนะ เนี่ยก็คือนะฮะนินิทาสิบแปดสิบแปดบวกนะครับ อย่าเพิ่งด่านะมีคอมเมนต์ข้างล่างนี่คือว่าเรียบร้อยนะฮะแบบว่าตัวตัวได้เลยนะฮะอ่าตัวตัวเพื่อนผมได้เลยฮะแต่ผมนี่ขอไปก่อนนะอ่า นะฮะมันคือนะ งงอะไรกันนะอ่ะก็นี้นี่ไงเด็กคนนี้ชื่อนี้นะฮะอ่ะมันอุบาทยังไงเด็กคนนี้ชื่อนี้อ่ะ แต่นี้นิทานใช่ไหมอันนี้ก็ทานไงทานข้าวอ่ะสิบแปดบวกไงก็ กินข้าวสิบแปดคำขึ้นไปฮะเอองั้นก็เอาสักสิบเก้าคำนะจะได้สิบบวกนะฮะ สิบแปดบวก ผมผิดนะเนี่ย โอเคราตรีสวัสดิ์นะฮะอาจจะลงตอนเช้าแต่ก็ราตรีสวัสดิ์ไว้ก่อนนะฮะบ๊ายบายฮะอย่าลืมกด subscribe and like นะฮะไม่กดนี่มีเรื่องแน่นอนนะฮะโอเคบ๊ายบาย